ยกดัมรอไว้ก่อนเลยครับ ยังลงไม่ได้นะครับ มันเปียก เช้านี้พาสำรวจเส้นทางนะครับ เส้นทางจะไปลงบ่อเชลนะครับ โอ้ เละใช้ได้เลยครับ นี่ครับ มีรถยกดัมรอแล้วหนึ่งคัน นี่นะครับ ไปกันต่อ โอ้ ทางค่อนข้างจะลื่นและลำบากนิดนึงนะครับ อ้าว แมคโคร <laughs> แมคโครยังจอดอยู่เลย แล้วรอยใครเข้ามาตีแปลงกันเนี่ย หรือพญานาคหรือเปล่า สงสัยจะเป็นพญานาคเลื้อยมาแน่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้โห อย่างเละเลย โอ้ บ่อเชลวันนี้อย่างเละอย่างเปียกเลยนะครับ แล้วยามไหนจะลงกันได้ล่ะเนี่ย จะใช้ได้อยู่บ่